เรามาสกายวอล์กกาญจนบุรีนะคะ <laughs>
Dah tu sama kok kalau kita dah kalau WhatsApp yang akan masuk dalam galeri.
จะเดินไปทางนู้นกันเนาะสกายวอล์กนะคะสกายวอล์กสกายวอล์ก มาเมืองกาญก็ต้องมาแวะก่อนตรงนี้นะคะสกายวอล์ก ค่าบัตรผู้ใหญ่60 บาทเองค่ะ แล้วเดินไปตรงกลางกัน
ไปวันที่ 10 อยากไปดำน้ำ
สกายวอล์กแม่น้ำแควนะคะ ก็เดินมีที่แบบเป็นจุดให้เดินเป็นวงกลม ก็จะเห็นทิวทัศน์ ของ แม่น้ำแควนะคะ
มุมเนอะหันมองไปทุกสวยทุกมุมอะมันติดถ่ายรูปมาแล้วคือสวยทุกมุมว่า
จะสังเกตอะไรไหม
มันมีสีสันด้วยไม่ใช่อะไรหรอกมีสีสันด้วย
พี่หญิงสังเกตอะไรไหม
อะไร
ว่าจะมีเป็นแบบแม่น้ำสองสีเห็นป่ะ
อ๋อเออเออใช่ใช่
เนี่ย จะมีฝั่งนี้สีหนึ่งฝั่งนู้นสีหนึ่ง
ถ่ายแล้วติดเหรอ ถ่ายแล้วติดเหรอ
เห็นไหมมันก็เห็นอยู่นะ
เอาไม่ได้มองมัวแต่มองข้างบนน่ะนะ
สีเหลืองกับสีออกเข้ม
อันนั้นสีน้ำตาล
เออ
ๆเนี่ยมันมาบรรจบกัน
อัน
เออ
แม่น้ำสองสี
นี้ออกส
เออีช่างสังเกต
ดำ
ช่างสังเกตจัง
ดำอันนั้นออกน้ำตาล
เป็นแม่น้ำสองสี
อืม
เออ
เออช่างสังเกตจังไม่ได้สังเกตตอนแรกมองแต่ บ้านเรือนมองแต่ภูเขามองแต่พระอะไรอย่างเงี้ยมองแต่แพ นี่ไง มาอยู่ใกล้นี่เรียกแล้วเนี่ย
อ้าว
อยู่ไกลไปอ่ะท่านเจ้าว่าน่ะ
อ้าว
อยู่ตรงไหนอ่ะ
นู่นไง ท่านเจ้าว่าน่ะ เรียกจะเรียก
เจ๊เองมาด้วยเหรออ๋อ
ไหนไหนมาเหรอ
สะพานสกายวอล์กนะคะ จบของสกายวอล์กเราก็มาเดินเที่ยวกันที่แม่น้ำแควนะคะ ตรงนี้เขาไม่ให้พิงนะคะ อยู่ได้จำกัดแค่10คน เรานิมนต์ท่านเจ้าอาวาสมายืนถ่ายตรงนี้นะคะ
มากี่รอบ ครั้งแรกจะมาขึ้นไม่ได้
อ๋อ
เยอะ
คนเยอะ
รอลิฟต์จะได้ลงคลิปได้
พูดไปเยอะ
เรายังบอกว่าอาจารย์ เฮียมาเปล่าเขาบอกแล้ว
นี่ก็พูดถึงเนี่ย บอกมาเออ
บอกเรามาบอกว่าอันหญิงเขาว่า
ท่านเจ้าอาวาสวัดเจ้ามูลนะคะท่านมาถ่าย
ไม่รู้จัก มึงก็ไม่รู้จักฉันก็ไม่รู้จัก
ภาพด้วย ข้างหลังจะเป็นเขียนคำว่ากาญจนบุรีเข้าเลยค่ะ
ครับ
ไม่ตอนแรกนึกว่าภา
พี่หญิงเข้าพี่หญิง
พ
พี่หญิงค่ะ
เดียว
หญิงอะไรแม่อะไร แต่มัน มากินตรงนี้เหรอ ระเบียงรถเรา
อ่ะน้องยุ้ย
เดินตามหลังไหม เดินตามหลังไหม เห็นเสากระโดงไหม เห็นเสากระโดงข้างบนเนี่ยเห็นไหมเสากระโดง
มาคนเดียวเหรอ
เห็นกระจกข้างล่างด้วย นะ จำกัดคนไม่เกิน15คน
กลัวสิ
น่าจะเสียงเรือนะ
เสียงเรือ ปาเกี้ยง น่าจะเป็นปั่นไฟนะหรือว่า
เสียงเรือลากขึ้น
ลากปั่นอะไรเปิดไฟปั่นไฟไปด้วยป่ะ
อาจารย์ต้องนำหน้าเดี๋ยว
ร้อนก็ไม่ทนได้
อาจารย์นำหน้าพวกเราเดินตาม
เดินตาม
<laughs> เดินตามฉันก็ถ่ายตามค่ะ สกายวอล์กแม่น้ำแคว กาญจนบุรีนะคะ ร้อนค่ะตอนนี้เริ่มร้อนแล้ว
สายมาไม่ได้
ถ้าสายเขาบอกมาไม่ได้ร้อนเขาบอกร้อน เขารู้จักกันเขาสนิทกัน
ถ้าจับมือ ขนาดจับมือ
ก็ถ่ายตรง
จะเอาใกล้เอาไกลได้ทั้งนั้นตรงเนี้ย
ซูมเอา
เออ
ซูมเอา
เอา one two three
ซูมได้
เอาใกล้เอาไกลได้ทั้งนั้น
แต่สุดยังเราจะดู แต่มันจะติดไอ้นี่
เนี่ย
เนี่ย
เราเดินเราเห็นทางนี้ด้วย
ไหนเอาวิวนี่อ่ะ
เนี่ ยแล้วเราเดินไปด้วยกัน นะมันเห็นข้างหลัง
วิวแม่น้ำฝั่งนี้
เห็นกาญจนบุรีเห็นหมอกเห็นทิวทัศน์ ตรงเนี้ยเมื่อก่อนมันเป็นแพนะเป็นแพ ตอนสมัยอยู่ ไอเนี่ยค่ายทหารพี่หลองเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปหมดเลยเขารื้อแถวนี้เมื่อก่อนเขาแบบ เขาว่ากันด้วยนะเขาจะไม่ยอมรื้อแพ เพราะว่ามันเป็นวิถีชีวิตของชาว คนไปที่แบบเขาอยู่แพกันไง
ก็บ้านเขาอะง่ายๆ
ใช่เหมือนบ้านเขา
บ้านเขา
แต่เขาคงตกลงกันได้อ่ะ
บ้านที่อยู่อาศัยทำมาหากิน
อันนี้ต้องเวนคืน
ใช่
<laughs> เวนคืนมาสร้างสะพาน
ผลท้ายก็ต้องให้
ลอยฟ้า
หาที่จอดหน่อย แต่บางส่วนเขาก็ยังอยู่นะ ส่วน
ใช่ยังมีบางส่วนก็ยังอยู่ก็กลายไปอยู่ในน้ำแทน แต่ยุว่าเรือแพพวกนี้ถ้าเขาน่าจะได้งบประมาณนะได้เหมือนได้ทาสีให้สวยๆอ่ะ ส่งเสริมการท่องเที่ยวการแบบว่าคนลงไปเที่ยวในแพแล้ว มันสวย
แม่วัวมาวิ่งตาม
อืมบอกว่า
โอ้ยภูเขาสวยมาก ถ้าถ่ายไปตรงเนี้ย
สวยทุกมุม
ภูเขาข้างหลัง ก็จะลงกันแล้วเขาคงลงกันแล้วนะ
อืม
ลงแล้วลง
บาย
เก็บภาพสุดท้ายเนาะ
สวยจริง
ก็เห็นยอดกระโดง เราลงกันแล้วนะแดดร้อนมาก
บาย ใช่
ๆสวย
มาให้มาเช้าเช้า
ใช่ต้องมาเช้าๆค่ะตอนนี้กี่โมงแล้วนะพี่ใจ
น่าจะ9 โมง
9 โมง
โอ้ร้อนแล้วแหละร้อนแล้วแหละ9
9 โมง
โมงก็ร้อนแล้ว
ใช่เต้ยมา
ถ้ามาเที่ยวเดินก็ต้องมาเช้าๆ
เต้ยมาเที่ยวด้วยเหรอเนี่ย
เอามาพี่เต้ยเข้ามา
มาเที่ยวด้วยเหรอ
คุณมาด้วยเหรอ
<laughs> มากับเขาด้วยเลย
เที่ยวด้วยเหรอ
มากับใครอ่ะ ฮะ
พระอาจารย์สมหมาย
มากับพระอาจารย์สมหมายท่านเจ้าอาวาสวัดจมูลนะคะสกายวอล์กแม่น้ำแควนะคะจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ทั้งหลาย ถวายเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข
หลวงปู่เปลี่ยน
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
มณฑปหลวงปู่เปลี่ยนหลวงพ่อไพบูลย์
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลาย
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน
มีบิดามารดาเป็นต้น
ตรงนี้เขาก็มาถ่ายรูปกันนะ
ตลอดกาลนานเทอญ
เราเข้าไปทางพุทธข้างในกัน
ขึ้นข้างบน
สาธุยกของมาถวายครับลุกเดินมาได้เลยครับ
อ๋อเชิญ กระเบื้อง เป็นงานที่กำลังก่อสร้างนะคะของวัดชัยชุมพลนะคะ วัดที่ติดแม่น้ำแควนะคะ อันนี้ที่เขาจะสร้างคือเจดีย์โบราณวัดชัยชุมพล อันนี้เขื่อนริมน้ำ วัดชัยชุมพลนะคะเดี๋ยวเราจะมาเข้าห้องน้ำวัดนี้สวยนะคะใหญ่โตด้วย วัดชัยชุมพลนะคะ ถ้าอ่านผิดไปก็ขอโทษด้วยนะคะที่อยู่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ สวยนะคะตรงนี้เป็นสถานที่ชิลๆให้นักท่องเที่ยวมานั่งได้นะคะ มีเพลงมีคนร้องเพลงมีนักดนตรีด้วยนะคะสวยจังเลยข้างหลังสวยเย็นๆนะคะอยู่ตรงนี้ วัดไชยชุมพลนะคะจังหวัดกาญจนบุรี ค่ะที่นี่เป็นอนุสรณ์สถานนะคะ ทิพยนาวาอาชาใน วัดชัยชุมพลชนะสงครามอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ สวยจังเลย
กล้องเฮียมืดตื้อน้องยุ้ยเขาไม่เป็น
อืม ปิดไปก่อน
กล้องเฮียไม่ต้องถ่ายเลยย้อนแสง
ย้อนแสง
ถ่ายภาพนิ่งด้วยนะขอภาพนิ่งด้วย
วันนี้สวยมากนะคะ วัดชัยชุมพลนะคะ สวยจังเลย ออกกันแล้วค่ะเขามาตามแล้วเราก็ต้องออก วัดชัยชุมพลชนะสงครามนะคะ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ กลับแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปวัดอื่นต่อค่ะ ประตูวัดนะคะ วันนี้เรามาที่ วัดพระเทพมงคลรังสีนะคะ มาเป็นอีกวัดหนึ่งนะคะ ดีพุทโธ โชติ เอกฉัน นี่อีกวัดหนึ่งนะคะ เราไปดู ต้นไม้ของพ่อ 26 ตุลา 2506 เป็นสัญลักษณ์แห่งสถานที่สมเด็จพระราชดำเนิน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชในพระราชกรณียกิจถวายผ้าพระกฐิน และทรงปลูกต้นโพณวัด เทวสังฆาราม เมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2506 นะคะ ก็62 ปีแล้วนะคะ เป็นต้นโพใหญ่นะคะ สวยจังเลย กิ่งก้านสาขา ออกไปสวยนะคะ ทรงสวยมากค่ะ โพสีนี้ หนอหน่อพุทธคยา กษัตราภูมิพลทรงปลูกไว้ 26 ตุล 06 ศกอำไพ เสด็จในพระกฐิน ต้นพระผลมา เพราะจังเลยกรอน คือสัญลักษณ์นะคะ เป็นสัญลักษณ์พระราชดำเนินของในหลวงร.9เรานะคะ เป็นต้นโพค่ะ ต้นไม้ของพ่อนะคะ เพราะว่าเขามีจารึกไว้นะคะ ต้นไม้ของพ่อ ต้นนี้มันเป็นหน่อ ต้นนี้เป็นต้นไม้ที่เป็นหน่อ ของศรีมหาโพธิ์ของพระพุทธคยานะคะ จากประเทศอินเดียค่ะ กิ่งก้านสาขาค่อนข้างจะสวยนะคะ เขียนว่าต้นไม้ของพ่อ 26 ตุลา 2506 ค่ะ ทรงสวยมาก ในหลวงท่านทรงปลูกไว้นะคะ แล้วก็จะออกไปดูที่อื่นบ้างนะคะ ศรีมหาโพธิ์เราก็ได้ดูแล้ว ต้นใหญ่มากต้นไม้ของพ่อนะคะ 62 ปีนะคะ ต้นนี้ อันนี้ในสมัยเมื่อ 62 ปีที่แล้วนะคะ ในหลวงร.9 ท่านได้เสด็จมา ปลูกต้นศรีมหาโพธิ์นะคะ ที่วัดนี้ วันนี้สวยมากนะคะ ใหญ่โตมาก เดี๋ยวเราจะไปดูว่าชื่อจริงๆชื่ออะไรนะคะ ชื่อวัดนะคะ วัดเทวสังฆาราม พระอารามหลวงเขาเรียกว่าวัดเหนือนะคะตำบลบ้านเหนืออำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ไปกัน ทำไมแมวเราอ้วนจังวะ <laughs> แมวเราอ้วนจัง ได้ป้ายชื่อแล้ว วัดเทวสังฆารามนะคะ วัดนี้ มีต้นไม้ของพ่อคือต้นโพข้างหลังนะคะ ในหลวงร.9 ท่านมาปลูกไว้ที่นี่นะคะ ต้นใหญ่มากเป็นต้นโพนะคะ ต้นไม้ของพ่อนะคะ ในหลวงร.9 ท่านมาปลูกไว้นะคะ ที่วัดเทวสังฆารามค่ะ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เขาบอกให้ไปดูเห็ดอ่ะ
อันนี้
โอ้ เห็ดอะไรคะเนี่ย เห็ดกินได้ไหมอ่ะ
ที่บ้านหนูเรียกเห็ดตีนสุม
เขาเห็ดกินได้ไหม
กินได้ค่ะกินได้
อ๋อ เป็นเห็ดกินได้
เห็ดกินได้ อันนี้มันดอกมันไม่สมบูรณ์ทำดอกสมบูรณ์นะ
จะดอกใหญ่มากใช่ไหมคะ
ดอกใหญ่มากสูงมาก
โอ
เนี่ย ดอกให้ญ่มาก ดอกมันจะมันแบบเลยแหละเขาเรียกเห็ดตีน
พระอาจารย์ การกินข้าวเที่ยงนะคะ
ไปเย็บปืนดูเดินมาดู
เราคันที่สองคันทางนู้น
เรียกมาดูเห็ด
เขาเรียกมาดูเห็ดกันนะคะ เห็ดขึ้นที่ต้นโพค่ะ ศรีมหาโพธิ์ วิดีโอ
ร้อนแล้วอะ
ร้อนมาแล้วร้อนมาแล้ว
ร้อนแล้วจุดเริ่มมันต้องเป่าอีก
พระอาจารย์เลี้ยงอาหารอย่างดีเลย
สองพันนั่นว่าไง ยังไม่หมดมวลนะไง
อาหารครัวนงค่ะ กาญจนบุรี เขื่อนศรีนครินทร์นะคะ
จะว่าไปที่หลัง
ลงแพลงแพ
จะได้
ขึ้นอะไรก่อน ไม่ลง ไหมท่านเจ้าวัดไหน
ไม่เคยมาเลย
ยังไม่ได้
ไม่นึกว่ามีอย่างนี้นะ
ไม่ได้ลงดู
ไม่เคยรู้ว่ามีอย่างนี้นะ ไม่เคยรู้นี่ก็ข้ามเกาะสมุย
ค่ะ ตอนนี้เราก็เอาเรือ เราก็ขึ้นแพกันนะคะ เอารถขึ้นมาบนแพเพื่อจะข้าม เขื่อนค่ะ เขาบอกว่าข้ามเขื่อนศรีนครินทร์นะคะ
จำไม่ได้ ยายจำไม่ได้ย่าเนี่ย แดดมันย้อนแดดมันอะไร
ต้องไปยืนฝั่งนี้
เขื่อนศรีนครินทร์
มีธงชาติด้วยนะ ธงเสา
โอ้มีสายไฟนะ ดูดิสายไฟ เสาไฟอ่ะขึ้นไปข้างบน โอ้ยเขาทำกันยังไงนะมีสาย <laughs> มีเสาไฟข้างบนด้วย
ขึ้นไปทีละนิดละนิดมันไปปัก
เรือเรากำลังเคลื่อนน้ำออกไปนะคะ
กำลังแจกจะมาขายอีกแล้ว
ขายเอาเงินค่ะ ต้องการเงินค่ะ
แม่น่าจริงๆนะ
ฉันจะทำบุญอย่างเดียวค่ะ
ไม่เต็มอ่ะ
เงินฉันไม่ได้เก็บไปไหนนะคะ
ร้านก่อนเขามาแจกร้านนี้มาถามมาขายเลยละ
ต้องการ